สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีมีน ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2567 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้คนลัคนาราศีมีนดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีมีนจะมีเรื่องที่ดี แล้วก็เรื่องที่ไม่ดีปะปนกันนะครับทำให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงๆอยู่ประมาณนึงในด้านที่ดีคือจะได้มีโอกาสเดินทางหรือได้ออกไปพบปะผู้คนสร้างสังคมใหม่ๆให้เกิดขึ้นและอาจจะได้โชคเป็นพิเศษเข้ามาในช่วงของวันที่ 13 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับส่วนในด้านที่ไม่ดีท่านจะต้องระวังมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนมากเจออะไรแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาหรือต้องทำอะไรที่ไม่คุ้นชินหรือว่าไม่ถนัดนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อท่านได้มีประสบการณ์ใหม่ๆที่มากขึ้นหลังได้ลองผิดลองถูกกับสิ่งต่างๆท่านก็จะมีโชคเกิดขึ้นในระยะยาวติดตามมาเองนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีงานจะมีความคืบหน้าตามลำดับงานในช่วงนี้อาจจะต้องมีการเดินทางเยอะหรือต้องออกไปพบปะกับผู้คนเยอะมากกว่าปกติการงานจะมีโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาเป็นพิเศษในช่วงของวันที่ 13 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมแต่ก็จะทำให้ท่านเหนื่อยๆได้อยู่บ้างหาเวลาส่วนตัวไม่ค่อยมีนะครับสำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 การเงินจะเป็นไปได้ดีมากมีความมั่นคงลงตัวสูงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้ง่ายส่วนช่วงของวันที่ 13 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมการเงินก็จะดีมีโชคลาภอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ดีเท่าช่วงแรกของเดือนนะครับและโชคทางการเงินที่ได้รับมาอาจจะได้เข้ามาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วยสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นเดือนนี้โดยภาพรวมแล้วถือว่าจะดีจะมีความสุขดีความสัมพันธ์กับคนในบ้านคนในครอบครัวจะเป็นไปในทางที่ดีและอาจจะมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารเข้ามาและอาจจะได้มีการเดินทางไปยังที่ต่างๆด้วยกันในช่วงของวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมและท่านอาจจะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวอีกด้วยอย่างไรก็ตามท่านอาจจะมีปัญหาเข้ามาแทรกอยู่บ้างในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมซึ่งเป็นปัญหาที่ควรจะต้องมีการลงมือแก้ไขอย่างรวดเร็วอย่าปล่อยเอาไว้นานและในช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะต้องระวังคนในบ้านคนในครอบครัวเกิดอาการเจ็บป่วยได้นะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นโดยภาพรวมถือว่าดีความสัมพันธ์จะมีความสนิทสนมได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆร่วมกันอย่างมีความสุขโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมอาจจะได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ไกลๆด้วยกัน อย่างไรก็ตามท่านอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรักอยู่บ้าง หรือคนรักมีอาการเจ็บป่วยได้ในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม แต่ก็จะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตอะไรมากนัก หากคนลัคนาราศีมีนมีสติกับการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีนะครับสำหรับคนโสดโดยภาพรวมมีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาตลอดทั้งเดือนนะครับซึ่งจะมีรสนิยมต่างๆเข้ากันได้ดีและคนที่เข้ามานั้นก็มีแนวโน้มจะอายุน้อยกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีมีนได้คนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม อาจจะเป็นคนที่คนลัคนาราศีมีนรู้จักกันมาก่อน หรือเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศได้ อย่างไรก็ตามคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนั้น อาจจะเป็นคนใจร้อน หรือมีนิสัยหรือเรื่องบางอย่างที่ทำให้คนลัคนาราศีมีนอึดอัดใจได้ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนจึงควรที่จะมีการเลือกคบเลือกคุยให้ดีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคมปี 2567 นะครับถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีรายละเอียดแม่นยำมากที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ